สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับกับวันอาทิตย์สุดสัปดาห์แสนจะขี้เกียจนะครับผม <laughs> ขี้เกียจไปทำงานพรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอนอกใจ Marvel Super War สักวันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปจัดอันดับวันนี้นะฮะก็ในคลิปนี้นะครับจะมีทั้งเกมแบบเป็นเกมใหม่ๆเลยนะสำหรับเดือนกันยายนเลยนะครับเป็นเกมที่เพิ่งออกมาเลยนะครับก็จะมีทั้งเกมแบบของ store ไทยนะครับแล้วก็ของ store นอกนะครับและที่สำคัญนะครับก็จะมีทั้งเกมที่แบบสามารถโหลดได้นะครับแล้วก็บางเกมเนี่ยก็จะเป็นเกมที่ต้องลงทะเบียนล่วงหน้านะครับยังไม่เปิดให้เราดาวน์โหลดนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะเอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับว่ามีเกมอะไรที่มันน่าสนใจบ้างนะครับโอเคจัดไปเลยดีกว่านะครับไม่พูดมากฮะ เกมที่ สิบ นะครับ The Fifth Ark นะครับสำหรับเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมมือถือ Action อาร์ พี จี นะครับเกมนี้นะครับก็คือเราจะได้รับบทเป็นผู้รอดชีวิตนะครับที่จะต้องเอาชีวิตรอดนะครับคอยฆ่าซอมบี้คอยทำภารกิจตามที่ได้รับมอบหมายนะครับผมบอกได้เลยว่าเกมนี้นะครับเป็นเกมที่ภาพสวยนะครับก็คือมันจะออกแบบมันเป็นสไตล์การ์ตูนนะครับสำหรับกราฟิกนะฮะมุมมองเกมเนี่ยก็จะเป็นมุมมองด้านบนนะครับซอมบี้เนี่ยก็จะมีหลายแบบมากเลยนะนะครับตัวเกมเนี่ยนะครับมีระบบเยอะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบอัพกงอัปเกรดการเปลี่ยนอาวุธนะครับการเปลี่ยนตัวละครนะครับตัวละครแต่ละตัวเนี่ยนะครับความสามารถของเขา skill ของเขาก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะครับที่สำคัญนะครับเกมนี้นะครับเราสามารถที่จะหยิบอุปกรณ์ต่างๆมาช่วยเราในการฆ่าซอมบี้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการบังคับป้อมปืนนะครับการขี่รถไล่ยิงซอมบี้นะครับคืออุปกรณ์ของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับใครสนใจเกมสไตล์แบบนี้นะครับมุมมองด้านบนกราฟิกสไตล์การ์ตูนแบบนี้นะครับก็ลองโหลดกันไปเล่นได้เลยนะครับ เกมที่ เก้า นะครับผม Aria of Azure นะครับสำหรับเกมนี้ครับก็จะเป็นเกมมือถือต่อสู้ทางเรือแบบ Real Time สามมิติ สาม ดี กราฟิกสวยๆนะครับผมบอกได้เลยว่าเกมนี้นะครับเรือของเขาเนี่ยนะครับไม่เหมือนเกมอื่นแน่นอนนะครับเพราะว่าเรือของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะไฮเทคมากๆนะครับเหมือนพวกเรือหุ่นยนต์อะนะครับก็คือเรือเนี่ยเราสามารถที่จะตกแต่งติดอุปกรณ์ได้ตามใจชอบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธเกราะนะครับอาวุธต่างๆก็มีหลายแบบนะครับปืนเลซงเลเซอร์นะฮะคือมันค่อนข้างที่จะไฮเทคมากๆเกมนี้นะครับเกมนี้ยังอยู่ในเวอร์ชันทดสอบนะครับใครสนใจเนี่ยก็สามารถจะโหลดเวอร์ชันทดสอบไป test กันได้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่น่าแปลกตาดีนะครับสำหรับเรือรบไฮเทคเกมนี้นะฮะก็ลองโหลดไป test กันได้นะครับสำหรับเกมนี้เกมที่เก้านะฮะ เกมที่แปดนะครับผม Goldilock One นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่แบบโคตรใหม่เลยนะครับเพิ่งเปิดตัวไม่นานนี่เองนะครับบอกก่อนนะครับว่าเกมนี้นะครับยังอยู่ในเวอร์ชันทดสอบนะครับแล้วก็จะเปิดทดสอบในเร็วๆนี้นะครับเกมเนี่ยนะครับเป็นเกมที่ภาพโคตรสวยมากๆนะครับเพราะว่าเกมนี้พัฒนาด้วย Unreal Engine นะครับเป็นเกมแนว อาร์ พี จี Action นะครับออกไปผจญภัยต่อสู้แก้ไขปริศนาอะไรประมาณนี้นะครับระหว่างการเดินทางหรือว่าออกไปผจญภัยเนี่ยนะครับก็คือเขาจะมีพวก monster นะครับหรือว่าพวกสัตว์ประหลาดนะครับให้เราได้โจมตีนะครับแล้วก็มีของให้เราได้เก็บนะครับเอามาใช้เอามาประกอบเป็นอาวุธชุดกงชุดเกราะนะครับก็คือมันเป็นเกมที่แบบภาพสวยแล้วก็น่าเล่นมากๆเลยนะครับใครที่ชอบเกมแนวแบบเกมแนวผจญภัยนะครับเกมแก้ไขปริศนาเล่นตามเนื้อเรื่องนะครับผมบอกได้เลยว่าเกมนี้นะครับไม่ควรพลาดแน่นอนนะครับตอนนี้เกมยังไม่มีให้เราดาวน์โหลดนะนะครับก็คือเป็นตัวอย่างให้ดูเท่านั้นนะครับแล้วก็เกมเนี่ยเขาจะเปิดทดสอบในเร็วนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตทีแล้วกันเนาะโอเคครับ เกมที่เจ็ดนะครับ Trail Out นะครับเกมนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่เพิ่งเปิดตัวไปไม่กี่วันนี้เองนะครับยังไม่มีให้เราดาวน์โหลดนะเกมนี้ยังอยู่ในช่วงพัฒนานะครับสำหรับเกมนี้นะครับต้องถูกอกถูกใจใครที่ชอบเกมแนวกราฟิกสวยๆแอคชั่นมันๆนะครับก็คือเกมนี้นะครับเป็นเกมแข่งรถนะครับแต่ว่าไม่ใช่แข่งรถธรรมดานะจะเป็นการแข่งรถไล่เหยียบไล่บี้ไล่ชนกันนะครับก็คือใครที่อยู่รอดเป็นคนสุดท้ายเนี่ยก็คือจะเป็นผู้ชนะนะครับ รถเนี่ยก็มีให้เราเลือกใช้เลือกแต่งมากมายเลยนะครับรถเก่ารถใหม่รถปลดประจำการเนี่ยมีหมดเลยนะครับใครที่ชอบเกมแนว Dead Race นะครับผมบอกได้เลยว่าเกมนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับกราฟิกสวยมากๆนะครับก็คือเกมนี้กำลังจะเปิดทดสอบในเร็วๆนี้นะครับสำหรับ iOS นะครับส่วน Android นะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเกมนี้จะมีในระบบ Android หรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตทีละกันเนาะนะครับใครที่สนใจนะครับก็สามารถจะไปติดตามอัปเดตข่าวสารกันได้ที่ Facebook ผู้พัฒนาเกมนี้เลยนะครับตามลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เกมที่หกนะครับผม TRAIL CLIMB นะครับสำหรับเกมนี้นะครับเอาใจคนที่ชอบเกมแนวสายลุยกันบ้างนะครับสำหรับการขับรถนะฮะก็คือเกมนี้นะครับการขับรถเนี่ยของเกมนี้ก็จะเป็นการขับรถสไตล์แบบลุยโคลนนะครับไต่โค้งไต่เขาลุยทรายอะไรเงี้ยนะครับมีระบบฟิสิกส์แล้วก็กราฟิกที่สมจริงนะครับมีโหมดเยอะแยะมากมายให้เราได้เลือกเล่นนะครับและที่สำคัญเกมนี้นะครับยานพาหนะเนี่ยมีค่อนข้างมากนะครับคือแม่งมีเยอะกว่าเกมอื่นนะครับมียันรถถังอ่ะนะฮะคือรถแม่งมีหมดเลยนะครับรถบงรถบัสจักรยานมอไซค์นะครับรถอะไรก็แล้วแต่คือมันมีในเกมนี้เกือบหมดเลยนะนะครับผมชอบตรงรถถังกับรถไถนี่แหละนะโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับเกมนี้ map เนี่ยก็มีค่อนข้างเยอะนะครับ map เซโนบิล map เอเวอเรสต์ map ไทก้าเกาะปีศาจและที่สำคัญนะครับมี map ดาวอังคารด้วยนะครับเราสามารถที่จะปรับแต่งรถได้ตามใจชอบเลยนะครับคือเป็นเกมที่แบบน่าสนใจมากๆสำหรับเกมนี้นะครับลองโหลดไปเล่นกันดูนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะ เกมที่ห้านะครับหลวงพี่ออนทัวร์นะครับสำหรับเกมนี้นะครับใครที่ชอบเกมแนวผจญภัยเสพบรรยากาศกราฟิกภายในเกมเนี่ยผมบอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดเลยนะครับคือเกมนี้นะครับเราจะได้รับบทเป็นเหมือนจะเป็นอ่าพระหรือว่าเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งน่าจะเป็นพระนั่นแหละนะครับคือเราสามารถจะแปลงร่างเป็นนกนะครับเราสามารถจะบินไปที่ไหนก็ได้นะครับใน map นะครับก็คือ map ของเขาเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็กราฟิกสวยมากๆเลยนะฮะระบบผมยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตัวเกมนี้เขาให้เราทำอะไรกันแน่นะครับคือผมลองหาข้อมูลมาเยอะแล้วนะครับคือเหมือนให้เราแบบเข้าไปวิ่งเล่นเฉยๆนะครับตอนนี้นะฮะตัวเกมมันอาจจะเป็นแบบมันเพิ่งเปิดตัวด้วยแหละนะครับยังไม่มีอะไรใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตทีละกันนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับกราฟิกของตัวเกมนี้สวยมากๆนะครับแสดงถึงอารยธรรมของพระพุทธศาสนานะครับ เกมที่สี่นะครับ Horror Forest สาม นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นเกมภาคต่อภาคที่สามแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะก็เป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับเอาชีวิตรอดจากซอมบี้นะครับเป็นเกมแบบเราจะต้องเอาชีวิตรอดจากซอมบี้แล้วก็ทำภารกงภารกิจต่างๆนานานะครับคือเกมนี้นะครับเป็นเกมที่เราสามารถที่จะเล่นออนไลน์กับเพื่อนได้นะครับสามารถที่จะ พี วี อี กับเพื่อนหรือว่า พี วี พี ก็ได้นะครับสามารถที่จะจุคนได้สูงสุดเนี่ยแปดคนต่อหนึ่ง map นะครับก็คือออกสำรวจโลกตามหาทำภารกิจต่างๆนานานะครับหาของหาทรัพยากรต่างๆมา craft ของนะครับมา craft เป็นเสื้อ craft เป็นอาวุธนะครับกราฟิกเนี่ยอาจจะไม่ได้เวอร์วังอลังการนะครับแต่ว่าใครที่ชอบเล่นเกมแนวซอมบี้แล้วก็เล่นกับเพื่อนเนี่ยแนะนำเลยนะครับเพราะว่าเกมนี้นะครับสเปคไม่แรงก็สามารถจะเล่นได้นะครับก็ลองโหลดเล่นกันดูเนาะสำหรับเกมนี้นะฮะ เกมที่สาม Fire Strike Online นะครับใครที่ชอบเล่นเกมแนวยิงปืนมุมมอง เอฟ พี เอส เนี่ยบอกได้เลยว่าเกมนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับเกมนึงเนี่ยนะครับห้องนึงเนี่ยสามารถที่จะจุคนได้ทั้งหมดสิบคนนะครับฝั่งละห้านะครับยิงกันไปยิงกันมานะฮะคือเกมนี้นะครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับปืนเนี่ยมีค่อนข้างเยอะมากๆนะครับอุปกรณ์นะครับเราสามารถยาตกแต่งปืนได้ตามใจชอบนะครับไม่ว่าจะเป็นลำกงลำกล้องที่เก็บเสียงนะครับสคง scope หรือแม้กระทั่ง skin ปืนเนี่ยเราสามารถจะใส่ก็ได้นะครับโหมดการเล่นนะครับก็จะมีอยู่ประมาณ สามสี่ โหมดณตอนนี้นะครับโหมด Deathmatch นะครับโหมดวางระเบิดโหมดเล่นแบบซิงเกิลหรือว่าเล่นคนเดียวนะครับใครที่ชอบเล่นเกมแนวยิงปืนใครที่มองหาเกมยิงปืนใหม่ๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่าเกมนี้ไม่ควรพลาดนะครับเกมนี้กำลังจะมีใน Play Store ไทยด้วยนะครับซึ่งเราสามารถจะโหลดไป test กันก่อนได้นะใต้คลิปเลยนะครับเป็นไฟล์ APK นะครับเพื่อนๆเอาไปติดตั้งกันเอาเองนะครับ เกมที่สองนะครับ Knight Fight ทู นะครับก็เรียกได้ว่าลง store ไทยแล้วนะครับเพิ่งลงไปเมื่อวันก่อนนี่เองสำหรับเกมนี้ภาคสองนะครับเกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมแนว ต่อสู้นะฮะแบบในยุคอัศวินยุคฮีโร่อะไรประมาณนี้นะครับคือตัวเกมเนี่ยนะครับก็คือมีอาวุธให้เราได้เลือกใช้นะครับมีดาบมีตัวละครใหม่ๆให้เราได้เลือกเล่นนะครับเป็นเกมต่อสู้แบบที่เราจะต้องคอยใช้จังหวะนะครับไม่ว่าจะเป็นการโจมตีการฟันดาบหรือแม้กระทั่งการตั้งรับเนี่ยนะครับเราจะต้องใช้แบบเป็นจังหวะนะครับใครที่ชอบเกมแนวต่อสู้อัศวินแบบนี้นะครับไม่ควรพลาดเลยนะฮะสำหรับเกมนี้นะครับเพิ่งลง store ไปไม่กี่วันนี้เองนะฮะ เกมอันดับที่หนึ่งนะครับผม Sword Art Online Black Swordsman นะครับชื่อแม่งโคตรยาวเลยนะฮะยิ่งอ่านยิ่งงงนะครับสำหรับเกมนี้นะครับผมบอกได้เลยนะครับใครที่ชอบเกมแบบแนวเสพบรรยากาศกราฟิกภายในเกมเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นแบบเกม Open World เนี่ยบอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดเลยนะครับเกมนี้นะครับซึ่งเกมนี้นะครับคือจุดเด่นของเขาเลยก็คือกราฟิกนะฮะกราฟิกแม่งโคตรสวยเลยนะครับเป็นเกมแนว เอ็ม เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะครับก็คือเราต้องออกไปผจญภัยตะลุยทำ quest ตามที่เราได้รับมอบหมายมานะครับตัวเกมเนี่ยก็จะมีระบบไอทง item นะครับชุดเกราะนะครับอาวุธต่างๆนานานะครับให้เราเลือกใช้นะครับสำหรับเกมนี้นะฮะกราฟิกระบบการเล่นเนี่ยมันจะคล้ายๆกันกับเกม Genshin Impact กับ Ni no Kuni เลยนะครับคล้ายๆกันเลยนะสามเกมนี้นะฮะเกมนี้นะครับกำลังจะเปิดทดสอบในเร็วๆนี้ด้วยนะครับแต่ว่าไม่ใช่ประเทศไทยนะเป็นประเทศจีนนะครับก็สามารถที่จะไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับเกมกราฟิกสวยๆแบบนี้ไม่ควรพลาดเลยนะฮะ ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับสำหรับคลิปจัดอันดับในวันนี้นะครับก็ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยละกันเนาะนะครับโอเคครับวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับหากเพื่อนๆดูคลิปจบแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยให้ผมได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับวันนี้ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ